วันนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของตัวกาต้มน้ำนะครับที่มีใช้อยู่ตามบ้านเรือนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จะมีปัญหานะครับ คราบตะกรันเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบ้านที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่อง ป้องกันการเกาะของตะกรันด้วยระบบ ไอ พี เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอากาต้มน้ำนี้นะครับ ไปทำการใช้นะครับในบ้านที่ติดตั้งระบบ ไอ พี เอส นะครับแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ นะครับอันนี้เราดูนะครับว่า เป็นกานี้นะครับ และเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยว วันที่ติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ จากที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของกาน้ำนะครับที่เรา ถ่ายกันก่อนหน้านี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีปัญหาตะกรัน นะครับ เต็มไปหมดนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ ปัญหาตะกรันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เอาน้ำนะครับของบ้านที่ ใช้ตัวในระบบ ไอ พี เอส นะครับมาทำการเติม นะครับ เพื่อทำการต้มน้ำและดูกันนะครับว่าอีกกี่วัน นะครับที่ใช้ในส่วนของ น้ำที่ผ่าน ไอ พี เอส แล้วจะเกิดปรากฏการณ์คือตะกรันหลุดล่อนออกนะครับ อันนี้คือสภาพของตัวกาน้ำร้อนนะครับที่มีการใช้ไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเมื่อมีการถ่าย น้ำนะครับทุกๆสามวันโดยใช้น้ำผ่านเครื่อง Ion Polarization System นะครับ อันนี้คือเรารินน้ำออกนะครับให้เห็นว่า สภาพการยุ่ย เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่ามีการยุ่ยของตัว ตะกรันนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราซูมกันนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดมองดูด้านข้างนะครับมองเห็นไหมครับ เนี่ยครับหลุดออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ อันนี้ลากขึ้นมานะครับ เกิดการล่อนนะครับ เนี่ยครับหลุดเป็นแผ่นเลยนะครับ จากเดิมที่เคยเกาะแข็งแน่นจากวิดีโอคราวก่อนตอนที่มีการเตรียมตัวในเรื่องของการใช้ Ion Polarization System ในระบบน้ำของหมวดบ้านนะครับ อันนี้เป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะครับที่ ตามคอนเซปต์ Ion Polarization System นะครับ คือ ตะกรันเก่าละลาย ตะกรันใหม่ไม่เกาะนะครับ หาก ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ qtewater dot com นะครับ ดูในรายละเอียดแล้วก็สนใจติดต่อทีมงาน ฝ่ายขายของเราได้นะครับ ขอบคุณครับ